สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ใจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะคะเช้าบ่ายนะคะทุกคนวันที่ยี่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะทุกท่านค่ะวัน วันพฤหัสบดีนะคะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมา เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่านแยกรอบเช้าและบ่ายนะคะทุกคนส่วนท่านไหนไม่ชอบก็รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะก่อนอื่นไปรับชมวันที่ยี่สิบสามก่อนนะคะทุกคนค่ะว่าเข้าหรือหลุดทุกคนวันที่ยี่สิบสามนะคะ เอฟ ซี ขาใจให้เด่นรอบเช้าหนึ่งและศูนย์เด่นรอบบ่ายมาหกและให้หกและห้านะคะทุกคนขอโทษขออภัยรอบเช้ามาหนึ่งสี่สองหนึ่งศูนย์นะคะเข้าคู่ตัวเด่นเลยทุกคนแต่จะจับศูนย์หนึ่งให้เนาะค่ะมาตัวเด่นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันรอบเช้ามาเลขสี่รอบบ่ายเลขเด่นประจำวันหลุดรอบบ่ายจะให้หกและห้ามาสองหกสองสามศูนย์เด่นมาหกนะคะคู่หกสองเจ็บริจับให้พี่น้องเจจงไว้ให้เพิ่นออกจับได้หกหนึ่งหกศูนย์หกสามค่ะพี่น้องค่ะหกสองให้เพิ่นออกค่ะพี่น้องเอาไปต่อรุ่นต่อเด้อค่ะวันที่ยี่สิบสี่ถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ชอบก็ตามต่อได้นะคะไม่ชอบก็ผ่านพี่น้องสถิติมีเข้ามีหลุดค่ะบ่ได้เข้าทุกมือแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมือเนาะจ้าเนาะค่ะทุกคนช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นเงียบๆนะคะทุกคนวิวก็เงียบใจคิดว่าทุกคนกลับบ้านสงกรานต์กันไปนะคะทุกคนคงไม่มีกำลังมาต่อนะคะทุกคนค่ะก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนค่ะใครมีกำลังก็ค่อยเข้ามารับชมกันก็แล้วกันเนาะค่ะทุกคนขอให้ท่านเฮงๆปังๆทุกๆคนนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมนะคะทุกคนขอขาขอให้ได้ค่ากับข้าวกันทุกคนนะคะแอดมินก็ขอแค่นี้จริงๆทุกคนไม่ได้ขออะไรมากนะคะทุกคนค่ะขอให้ทุกคนได้ค่ากับข้าวแอดมินก็ได้ค่าขนมนิดหน่อยสำหรับหนังขายยาก็แค่นั้นเองนะคะทุกคนต่างคนต่างได้เนาะค่ะทุกคนมือเขามือลดเนาะค่ะสำหรับวันที่ยี่สิบสี่จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้แปดและเจ็ดนะคะเรามาดูความน่าจะเป็นแปดสามสามแปด แปดสองสองแปด แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดห้าห้าแปด แปดสี่สี่แปด แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะเจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ดค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สามและสองนะคะ เอฟ ซี ขาสามนะคะ สามแปดแปดสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สามศูนย์ศูนย์สาม สามห้าห้าสาม สามหกหกสาม สามหนึ่งหนึ่งสาม เอฟ ซี ขา สามศูนย์ศูนย์สามเป็นคู่ที่มาเมื่อวานนี้เป็นคู่ตัวเด่นเป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัดออกได้เลยนะคะทุกคนสองค่ะทุกคนค่ะสองสามสามสอง สองแปดแปดสองสองเจ็ดเจ็ดสอง สองศูนย์ศูนย์สองสองห้าห้าสอง สองหกหกสองนะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ เอฟ ซี ขาแปดเจ็ดสามสอง แปดสามสามแปดแปดสองสองแปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดนะคะสามกับสองรอบบ่ายสามแปดแปดสามสามเจ็ดเจ็ดสามสองสามสามสองสองแปดแปดสองสองเจ็ดเจ็ดสอง เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะทุกท่านขาค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะ อยู่ที่เลขห้าและศูนย์นะคะทุกคนวันพฤหัสเลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้า เลขห้ากับเลขศูนย์ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ รอบเช้าแปดและเจ็ดเด่นประจำวันห้าและศูนย์เป็น แปดห้าห้าแปด แปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะทุกคนค่ะ เจ็ดค่ะเจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะทุกคน ไม่ติดคู่ตัวเด่นค่ะสามกับสองรอบบ่ายเป็นสามห้าห้าสาม สามศูนย์ศูนย์สามนะคะ สองค่ะสองห้าห้าสอง สองศูนย์ศูนย์สองนะคะทุกคนค่ะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนมีคู่ไหนชอบหรือไม่ชอบก็ตามต่อได้ยาวๆนะคะทุกคนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านพี่น้องสถิติมีเขาไม่หลุดบ่ได้เข้าทุกมือแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมือเนาะจ้าพี่น้อง ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะคะวันที่ยี่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมา สำหรับคลิปนี้เจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะสุขๆมันๆกันสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ